สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต้นเพมหน้านะครับ เพมหน้าต้นนี้ก็อยู่กับเรามาสามปีนะครับ ได้มาจากทางใต้นะครับ น้องๆเขาขุดขึ้นมาให้นะครับ สองสามต้นเป็นไม้ใต้ครับ แถวนู้นเรียกต้นขี้หมูเลนะไม่ได้มีสลักสำคัญอะไรมากมาย เป็นเพมหน้าไทยเป็น <coughs> ไม้ที่ขึ้นตามสวนปาล์มสวนอะไรเขา แต่พอมาอยู่อีสานบ้านเราเนี่ยถึงหน้าแล้งก็แล้งเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรังมดด้วยท่านผู้ชม รังมด อ่า ดูครับดู มดจริงจังเลยนะเห็นไหมฮะ เพียบเลย อ่ารังมด คือมดสามารถอยู่ได้ทุกต้นนะต้นไม้ทั่วโลกนะครับ บอกเลยว่าอยู่ได้ทุกต้นไม้ทั่วโลกนะครับ ทีนี้มาถึงบ่อปลาคาร์ฟของเรา ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ให้อาหารปกติครับไม่ได้มีการลดอะไรทั้งนั้น นะครับให้อาหารเข้าปกติ แต่ คุณภาพน้ำเนี่ยก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เอ้ยไม่ไม่เลยเอ่อตอนนี้หน้าร้อน อ่าช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาก็ให้อาหารปกตินะครับอันนี้ช่วงหน้าร้อนละ คือ หลังจากที่ทำชุด เอ่อ ชุดน้ำล้นเนี่ย ให้ให้เป็นแบบนี้นะครับหมายถึงว่าให้มีการตก ระดับลงมาเนี่ย ก็ มีความเย็นของน้ำนะครับเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยเนาะ ต้องเรียกว่าน้ำมันได้วิ่งผ่านอากาศ พอวิ่งผ่านอากาศมามันก็ มันก็ทำให้น้ำมีความเย็นนะครับไม่ไม่ร้อน ซึ่งเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีที่ เอ่อไม่ได้ว่ามโนขึ้นมาเองครับก็ดูมาจากเอ่อคลิปของเพื่อนๆหลายๆท่านที่เขามีการทำ เอ่อบ่อน้ำล้นในบ่อปลาคาร์ฟมานะครับ เอ่อโดยที่สำคัญของผมเองเนี่ยผมทำให้ด้านล่างเขาโล่ง เพื่อให้ให้ลมเนี่ย สามารถพัดผ่านน้ำได้เลยนะครับ พอมันพัดผ่านน้ำได้เนี่ยมันก็ทำให้กลิ่นของน้ำหมายถึงว่า กลิ่น กลิ่นที่เป็นกลิ่นแอมโมเนียในน้ำเนี่ย เอ่อไม่มีครับคือลดลดลงแล้วกันอย่าเรียกว่าไม่มีเลยก็ลดปริมาณลง นะครับ ข้อดีกันหนึ่งที่เห็นนะครับจากการทำอย่างเงี้ยคือ เอ่อ น้ำมันไม่ไม่มีปัญหาเรื่องความขุ่นนะฮะ ความขุ่นของน้ำมันไม่มีมัน มันก็มีความใสตลอดเวลา อืม ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่น ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ อ๋อโอเค ไปเจอ วัสดุ เหลือใช้จากการสร้างบ้านนะครับ ก็คือแผ่นในนี้แผ่นเอ่อกระเบื้อง แผ่นกระเบื้องนี้ขนาด หกสิบเซน นะครับกว้างในหกสิบเซน ผมเอา มาทำเป็นฝาบอกกรอง ซึ่ง ได้ผลดีมากนะครับ ได้ผลดีมาก อย่างไม่น่าเชื่อคือ มัน ไม่เทอะทะเวลายกแล้วก็สอง มันไม่เปียกมันไม่เปียกน้ำเหมือนไม้ครั้งที่แล้วที่มีปัญหาคือเอาไม้มาทำฝาบอกกรองแล้วมันเปียก นะครับตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องว่าเปียกไม่เปียกละ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย และที่เห็นมาจากนี้ก็คือว่าเรื่องของ ตะไคร่น้ำมันก็มาเกาะนะครับ บริเวณนี้คือเป็นบริเวณที่ ลมมันพัดมาแล้วน้ำมันก็ มีการกระเซ็นมานะครับก็เกิดตะไคร่น้ำสีเขียวขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอยู่ตรงข้างหลังเนี่ย ข้างหน้าของท่านเนี่ยตรงนี้นะครับ คือน้ำนะครับ คือน้ำที่มันวิ่งผ่าน เอ่อ วิ่งผ่านผ่านน้ำล้นนะครับ มันดูใสใช่ไหมครับ อ่านี่ฮะดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ น้ำ ใสๆเลยบางๆ เห็นไหมฮะ มันก็เกิดฟองอากาศเป็นออกซิเจนขึ้นมาให้น้ำมีความสดใส แล้วถาดอันนี้ถาดนี้เป็นถาดสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่ ชัดเจนมากคือไม่เข้าสนิมแน่นอน นะครับก็ใช้ ในการทำ บ่อน้ำล้น ของบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัว นะครับ น้ำเย็นเราก็มีความสดชื่นจิตใจเราก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ปลาก็ยัง เยอะแยะเหมือนเดิมนะครับจริงๆก็ ยังไม่มีใครทักทายเข้ามาเลยนะที่เคยบอกว่า ถ้าใครมีบ่อที่สมบูรณ์ผม อยากให้เอาไปช่วยเลี้ยงหน่อยเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ เรื่องของการบริจาคอะไรเนี้ยก็ยังอยากจะ บริจาคอยู่เหมือนเดิมนะครับบริจาคน้องปลานะครับอาจจะช่วยเหลือเป็นแค่ค่าอาหารแค่นั้นเอง นะเพราะว่าอยู่กับผมมานานละ ค่าอาหารก็ไม่แพงหรอกครับ แต่อยากจะ ระบายออกครับเพราะว่าอยากเอาปลาสวยมาลงนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เลี้ยงด้วยความจำใจบางส่วนแต่บางส่วนก็เป็นปลาที่สวยนั่นแหละที่ซื้อมาสวยๆ แต่บางส่วนก็อยากจะระบายให้ปริมาณปลามันน้อยลงเพราะตอนนี้โตมากครับปลา ไซส์ เล็กสุดในนี้น่าจะห้าสิบห้าเซน นะครับอยู่ในบ่อผมตอนนี้ ห้าสิบห้าเซนเลยเล็กสุดเลยนะผมบอกได้เลย โตสุดก็ได้ประมาณสักเจ็ดสิบได้ นะเจ็ดสิบเซนอย่างตัวที่ Magic Color เนี่ยเจ็ดสิบเซนแน่นอนนะครับหกสิบกว่าเจ็ดสิบแหละ แต่ไม่อ้วน นะครับเนื่องจากว่าเป็นปลาตัวผู้อ่าบอกได้เลยว่าเป็นปลาตัวผู้ เราลองทดสอบเอ่อ รีดน้ำเชื้อดูแล้วมันเป็นปลาตัวผู้นะครับ ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับมาเข้าสู่หน้าร้อนเมื่อไม่ไม่กี่วันมาเนี้ย ก็ไม่ได้มีการสูญเสียใดๆเกิดขึ้นนะครับปลาก็สุขภาพดี นะครับน้ำเย็นสบาย โอเคคลิปนี้ก็มาบอกสารทุกข์สุขดิบที่เราไม่ได้มาอัปเดตกัน นานพอสมควรให้เพื่อนๆได้หายคิดถึงคิดว่านะ ได้หายคิดถึงแล้วก็มา เล่าเรื่องนี้แหละเรื่องม่านน้ำล้นเนี่ยให้ดูว่า มันดียังไงนะครับ คือถ้าเพื่อนๆท่านไหน อยากได้นะครับ ก็ ก็แจ้งผมนะผมทำให้ก็ได้ราคาไม่แพง นะครับส่งไปรษณีย์ไปส่งเคอรี่ส่งพัสดุไปไปถึงท่านก็เอาไปติดตั้งได้เลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยม่านน้ำออกมาอย่างนี้เลย นะครับ งานที่ทำเนี่ยเป็นงานผ่าน การตัดพับเชื่อมอาร์กอนนะครับตัดพับด้วย มืออาชีพเลยเพราะว่าที่ของเรามีมี มีที่จัดทำนะครับหมายถึงว่าเรามีโรงงานนะครับเรามีโรงงานผลิตเลยของเราเองนะครับ แล้วก็งานตัดก็เป็นงานตัดเลเซอร์ทั้งหมดนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับจริงๆก็อยากจะทำขายแหละแต่ว่าไม่รู้จะไปขายใคร เออเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลย นะครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้นะครับตอนนี้มันก็เย็นละลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี วันที่สิบ สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอีกไม่กี่วันก็วาเลนไทน์ Happy Valentine ล่วงหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับ